เผาไม่เคยไหม้แล้วก็เมรุเก่าก็ชำรุดไปแล้วเตาข้างล่างนี่ก็มันชำรุดไปหมดเลยที่ไหม้ไม่หมดก็เป็นเพราะที่เตาข้างล่างเนี่ยมันทะลุไปอะไรไปแล้วก็จะทำบุญ7 วันเนี่ยเขาก็จะมาเก็บแล้วนี่ถังก็ต้องไปเปิดดูก่อนว่ามันจะไหม้หมดหรือไม่หมดไปเปิดดูข้างบนไม่มีไปเปิดข้างล่างโอ้ป้อจะเป็นส่วนท้องก็ต้องเก็บไปไว้ข้างโน้นก่อนกลัวเจ้าภาพเขาจะเห็นเพราะไม่เคยเปิดเผยเลยเพราะยังไงเดี๋ยวเจ้าภาพเขาจะเสียใจ
อ๋อครับ
<coughs> อ้าว อาตมาก็ขอบอกบุญทางญาติโยมที่จะมาช่วย ทำบุญเมรุที่วัดอัมพวันหรือวัดป่ากล้วยของเรา ตอนนี้ ทางเมรุทางอะไรก็ ชำรุดทรุดโทรมไม่หมดแล้ว ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ต้องช่วยกันด้วยเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง TheGangVariety นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่
วัดอัมพวันหรือว่าวัดป่ากล้วยตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมา บอกบุญ กับแฟนๆช่อง TheGangVariety อีกหนึ่งครั้ง ทำไมต้องมาบอกบุญกัน แบบเราก็เพิ่งสร้างท้าวเวสสุวรรณกันไปเนาะ มันเริ่มจากอะไรอ่ะ
อย่างวันนั้นก็คือที่เรากลับจากการไปอัปเดตท้าวเวสสุวรรณที่วัดหนองนกยูงนะคะ
ครับ
ก็มาเจอกับสจท่านหนึ่งก็คือสจที่พวกเรารู้จักสนิทเคารพนะคะ ก็คือพี่เต้นะคะ
พี่เต้ ครับผม
ก็คุยกันเรื่องวัด ก็คุยกันเสร็จพี่เต้ก็เล่าให้ฟังว่าที่วัดเนี้ย
อ่า
พวกเก่งรู้กันไหมว่า เขาเรียกว่าเมนอะไรเมนแตก
เมน
เพราะว่ามีการ เผาศพ แล้วศพ ไม่ไห
อืม
ม้ทั้งหมดอ่ะ
ซึ่งคือวัดเนี้ยอยู่ใกล้บ้านมาก
ใช่แต่เรา
แล้วก็เป็นวัดที่เนี่ยเก่งทำบุญเจ้าตัวเองยัง
ยังไม่รู้
ไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าทางวัดอะก็คือไม่ได้บอกใครเนาะไม่ได้บอกกับญาติ
<laughs> อืม
แต่คราวนี้ก็คือไม่ไหวแล้วจริงๆ คือซ่อมไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องนำมาเล่าสู่กันฟัง
เราก็เลยถือโอกาสเข้ามาดูแหละ เข้ามาพูดคุยกับพระอาจารย์ เข้ามาดูสถานการณ์ว่าดูที่ตัวเมนเอง และยิ่งพอมาฟังเรื่องราวที่พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังก็แบบมันยังไงอะ
เนาะหดหู่สะเทือนใจ
มัน
ซึ่งมันเหมือนแบบยังไงอะถ้าเกิดเรามาเจอในเหตุการณ์แบบเนี้ยสมมติญาติเราเสียปุ๊บแล้วเกิดเราเผาไปแล้วญาติเราไม่ไหม้อะเราคิดกันยังไงมันก็เศร้าใจเนาะ
เพราะว่ายังไงอะคือทุกมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาเป็นปีแล้ว
อืม
แต่ที่ทางพระอาจารย์ท่านกับกรรมการเนี่ยไม่ยอมบอก เพราะว่ากลัวว่าญาติอะจะเสียใจเนาะว่าศพญาติตัวเองอะไม่ไหม้
อืม
แต่วันนี้ท่านเจ้าวาดยอมเปิดเผยเรื่องราวเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ก็เหมือนอย่างก็ที่เราไปกับทุกวัดเนาะจะไม่มีเงินแล้วก็จะได้แค่
กฐิน
จากการ
ก็เห็นว่า
ผ้าป่า
กฐินหรือว่าผ้าป่าเงินเก็บในบัญชีก็ไม่มี
แต่วัด เนี้ย
ใช่วัดนี้แย่
แย่ที่สุดเราถึงมาทำคลิปบอกบุญกองบุญ10 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวกับท่านเจ้าอาวาสนะ
อืมบอกบุญ อ่า ใช่
เดี๋ยวให้ท่านเจ้าอาวาสเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาสรุปเรื่องราวกันอีกทีหนึ่งในตอนท้ายครับผมครับกราบนมัสการครับอาจารย์
อ้าวเจริญพรโยม
อาจารย์นี่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่มานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ10 ปีอะ
เป็น10 ปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่รุ่นอาจารย์หนาวไปแล้วก็เป็นรักษาการ
อ๋อก็มารับช่วงต่อเลยตอนนี้มีปัญหาที่เมนที่จะต้องแบบเร่งแก้ไขนะปัญหามันมีอะไรบ้างครับ
เรื่องเมนปัญหาก็เผาไม่เคยไหม้แล้วก็เมนเก่าก็ชำรุดไปแล้วข้างในแล้วก็ไอ้ข้าง
ปล่อง
ปล่องแล้วก็ไอ้วงข้างนอกเรียกอะไรก็เรียกมาถูกมันก็จะหลุดมาหมดแล้วจะหลุดมาหมดแล้วนะ
ก็คือ แตกนะมันหลุดนะฮะ มันส่งผลให้เวลาเผาศพไหม้ไม่หมด
ไหม้ไม่หมดที่ไหม้ไม่หมดก็เป็นเพราะไอ้เตาข้างล่างเนี่ยมันชำรุด
ฮะ
มันทะลุไปอะไรไปแล้วก็พอเผาไปนี่ถ่านหมดอะไรหมดมันก็พลุลงไปหมดข้างล่างเลย
ชิ้นส่วนตรงส่วนไหนส่วนใหญ่ที่ไม่ไหม้อะครับ
จะเป็นส่วนท้อง
ก็คือตรงกลางลำตัวที่บอกว่ามัน
อันนั้นช่วง เนี้ย ที่ลำตัวตาม ปอดไส้
ทะลุลงไปข้างล่าง
ทะลุออกไปตรงนั้นไปข้างล่าง
ก็ มา ช่วยเจ้าภาพ เก็บกระดูก ก็จะทำบุญ7 วันวันรุ่งขึ้น ก็มาเจอศพไม่ไหม้ ก็มันตั้งหลายวันแล้วนะ ก็
ไม่นี่คือแบบ
ต้อง มันจะเหลือก็
เยอะไหมคะ
มากบ้างน้อยบ้าง บางคนก็เหลือเป็นกระสอบปุ๋ยบางคนก็ เหลือก้อนหนึ่ง ก็จัดการไปฝังโดยไม่บอกญาติเขาแล้วกลัวเขาเสียใจ ก็ทนทำกันมาอย่างนั้นนะก็ตอนนั้นทำคนเดียว คราวนี้มาตอนหลัง ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าวัด รู้สึกว่าหลวงพ่อจะทำคนเดียวเลยทีหลังเนี่ยมาเจอเขาอะช่วงกกขา แล้วก็ท้อง มันจะไหม้ไปแค่นมแล้วก็ กระโพก ที่จะเหลือก็เป็นแบะ บางครั้งก็รู้สึกว่าเห็นหลวงพ่อว่าไส้ยังมีอยู่เลยนะ มันเจอบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
คนที่เจอบ่อย
ตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาช่วยเขาเก็บนี้มันก็น่าจะ10 กว่าแล้วละ10 กว่าแล้วละ ปีที่แล้วนี่ก็มีหลายศพอยู่ที่ไม่ไหม้นะหลวงพ่อจัดการคนเดียว
ทุกวันนี้ญาติยังไม่มีใครรู้
คือไม่ยอมบอกอะกลัวเขาน้อยใจเสียใจ
นี่คือครั้งแรกที่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ให้
คือเมนมันไม่ไหวแล้วไง
ก็เลยต้องยอมเล่าเรื่องนี้
ต้องยอมแล้วคิดหาทุนกัน
ครับ
จะสร้างใหม่เลย ก็โอ้โหบริษัทวัดเราก็ ไม่ค่อยรวยกันเท่าไหร่
แต่คนใช้เยอะ เคยหาวิธีซ่อมแซมแก้ไขไหมครับ
เคย แต่ทำก็ไม่มาตรฐาน เผาศพ ศพเดี๋ยวก็พังไปอีก
ครับ แล้วเวลาซ่อมเนี่ยได้เงินได้ปัจจัยมาจากไหนครับหาเงินมายังไงครับ
ก็ได้จากโยมเพื่อช่วยกันบริจาคคนละ100 200ก็มาทำกัน
ซ่อมทีหนึ่ง ใช้งบประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ซ่อมทิ้งก็ ที่จำได้ก็มี 20,000
อ๋อ
เนี่ยอีกครั้งสุดท้ายจะ 20,000 ซ่อมไปเผาศพเดี๋ยวพังเลย
ก็เหมือนซ่อมไปก็เสียประโยชน์เลยเนาะเงิน 20,000ที่ลงไป
ซ่อมไปก็ มันก็ยังไง
แล้วรายได้ของวัดนี่ ส่วนใหญ่ได้มาจากไหนครับ
ก็มีกฐิน ก็10,000 20,000
ครับ
อย่างมากก็ 50,000
ครับ
ก็มีทักขั้นตอนนี้แหละ
ต่อปีเนาะรายได้ของวัด
ต่อปีอ่ะ รายได้ของวัดอ่ะ
กฐินมันก็มีปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
กฐินรวม
กฐินสามัคคีอ่ะ
กฐินสามัคคี
กฐินสามัคคี
มีกองผ้าป่ามีมาบ้างไหมครับเนี่ย
สองพระป่า ของพระป่าวัดอื่นหรือยังไง
หมายถึงว่ามีคณะ
ที่นี่
ใจบุญมาตั้งกองผ้าป่ามาบำรุงวัดอย่างงู้นนู่นนี่อะไรเงี้ยมีบ้างไหมครับ
มีแต่ก็มีกันน้อย มีกันน้อย
เพราะว่าวัดเรา ไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ด้วย
ก็ใช่วัดเล็กๆอ่ะ
ในส่วนของเมนนี่คือ อยากจะบูรณะหรือว่า อยากจะสร้างใหม่ครับเนี่ย
แต่ตัวฉันเองก็อยากจะตั้งใหม่เลย
ครับ
เพราะบูรณะไปแล้วก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่า มันยังไงครับมันก็หมด ทั้งข้างล่างข้างบนมันก็
บูรณะไปก็พังเหมือนเดิม
พังหมด ก็เสียเงินไปเปล่าๆ
ทิ้งเงิน
ถ้าตอนนี้มีการใช้งานอย่างเงี้ยคิดว่าไหม้ไหมครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ต้องคอยลุ้นกันอีก
ก็คอยลุ้นกันอีกก็มีเคสหนึ่งก็ที่อยู่ข้างบนนี่เนี่ย
ครับ
ไอ้นั่น มีทั้งเนี่ยเหลือแค่นี้เลย
ที่ว่าอาจารย์ไปเจอ
วันเก็บกระดูก แถวนี้เขาจะนิยมเก็บกัน วันที่6
หลังจากเผาแล้ว
วันทำของอ่ะ
อ๋อจะทำบุญ7 วัน
จะทำบุญ7 วันนะเขาก็จะมาเก็บ
อ๋อครับ ครับ
แล้วนี่ฐานก็ต้องไปเปิดดูก่อน
ครับ
ว่ามันจะไหม้หมดหรือไม่หมด ไปเปิดดูมันมี2ชั้นไหมเนาะ
ครับ
ไปเปิดดูข้างบนไม่มีไปเปิดข้างล่างโอ้ป้อ
ที่เจอ
ก็ต้องคุยเอาพนันออก เอาดึงไอ้นั่นออกมาแล้วก็
เอาชิ้นที่ไม่ไหม้ออกมา
เอาออกมาใส่ถุงปุ๋ย
ครับ
ก็ต้องเก็บไปไว้ข้างโน้นก่อน
กลัว
กลัวเจ้าภาพเขาจะเห็น
เจ้าภาพเขามาเห็น
ไม่เคยเปิดเผยให้เจ้าภาพสักรายเลยได้รู้
ไม่เคยเลย
เนี่ยครั้งแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยครั้งแรกแหละเพราะไม่เคยเปิดเผยเลย เพราะยังไงเดี๋ยวเจ้าภาพเขาจะเสียใจ ก็มี ยมนง
ครับ
คนหนึ่งที่เห็นอะ ที่เห็นศพแรกอะ
ครับ
บอกยมนงอย่าไปบอกใครนะ
ปิดมาตลอดเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยไม่ว่าจะ
ปิดมาตลอด
ศพนี้หรือว่า
ไม่ว่าศพใครอะปิดตลอด
ศพไหนไม่เคยบอกเลยแต่วันนี้ต้องยอมเปิดเผยเรื่องราว เพราะว่า ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับมันจะต้องหาทางแก้ไขตอนนี้วัดมีเงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่ครับ
เงินในบัญชี จะมีอยู่30,000เองนะแต่
โอ้โห 30,000นี่
30,000กว่า
30,000นี่คือที่บอกว่า
ไม่รู้
เริ่มบอกบุญที่จะ
กันแต่เนี่ยเริ่ม
สร้างเมรุใหม่เนี่ยเหรอฮะ
เนี่ยเริ่มบอกบุญนี่
แล้วงบที่จะต้องสร้างใหม่ทั้งหมดนี้พอจะทราบไหมครับ
งบที่จะตั้งใหม่ก็ประมาณก็ ตก200,000กว่า
2 ล้าน
2 ล้าน
เอ้ยสองล้านสอง
200,000นี่ไม่สร้างไม่ได้
200,000 ได้ไหม
2 ล้านโทษที
ประมาณ 2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
อาจจะถึง3 ล้าน
นั่นแหละ
ตอนนี้เห็นว่า ดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วนะครับ
แจ้งไปทางสำนักพุทธแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสำนักพุทธจะช่วยเท่าไหร่ ก็สงสัยจะนานนะ
เพราะว่าเราก็ยังคาดหวังกับสำนักพุทธไม่ได้ว่าเขา
งบจะมาเมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่
คือก็อาจจะได้แต่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่แต่ตรงเนี้ยมัน
ได้แต่นาน นาน
เร่งด่วนอะ
เร่งด่วน
อืมใช่
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างมีเคสเข้ามาพระอาจารย์ก็ต้องคอยมาลุ้นอีกว่า
จะไหม้หรือไม่ไหม้
จะไหม้หรือไม่ไหม้
ก็ต้องลุ้นกันอยู่เลยถ้ามีศพมาก็ต้องลุ้นกันอย่างนี้เนี่ย
งั้นสุดท้ายต้องฝากพระอาจารย์บอกบุญ ญาติโยมที่ได้ดูคลิปนะครับ
อ้าว อาตมาก็ขอบอกบุญทางญาติโยมที่จะมาช่วย ทำบุญเมรุที่วัดอัมพวันหรือวัดป่ากล้วยของเรา ตอนนี้ ทางเมรุทางอะไรก็ ชำรุดทรุดโทรมไปหมดแล้ว ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ต้องช่วยกันด้วยเถอะ
ครับเดี๋ยวเราให้ลุงจบซึ่งเป็นกรรมการชุดใหม่เนาะ
ครับ
ให้ลองดูว่า มันพังมันผุยังไงบ้างฮะ
ครับ
ลองดูเลยครับ
เปิดเลยลุง
ครับเมรุหลังนี้ก็เคยได้ซ่อมมาหลายครั้งแล้ว
ที่พังมีตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้ ก็ เตา ด้านล่างแล้วก็ด้านบน ตอนนี้ผมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคือจ้างช่างตัดเหล็กมาวางกันไว้
เหล็กอันไหนครับ
อ๋อไอเหล็กแผ่นนี่ใช่ไหม
ครับครับ
เหล็กแผ่นนี่
ครับ
ข้าง
ถ้า
บนก็
หลุดร่วงลงมาเรื่อย
ที่เป็นอิฐ
ครับ
อยู่เนาะ
อิฐกันไฟเขานั่นแหละ
มันก็คือพังอ่ะพังลงมาเรื่อยๆ
ครับพังลงมาเรื่อยๆ
ตรงนั้นคือปล่องที่บอกว่าเวลา
ที่ว่าเวลาดูนกอะ
จะมีงานเนี่ยสักทีหนึ่งอ่ะจะต้องไปเช็คว่าปล่องมัน
น่าต้องไปเช็ค ไปให้สัปเหร่อยืนแหงนหน้าขึ้นดูปล่องถ้าโล่งก็โอเคถ้าไม่โล่งก็ต้องจุดไฟให้ไล่นกออก
เพราะว่า ปกติมันมีนกไปเกาะทำรังไว้ใช่ไหม
ครับครับมีนก
ตรงนี้คือที่มันเป็นปัญหาว่า มัน
มัน
ไม่หมดชิ้นส่วนมันไม่หมด
ไม่หมด
เปิดแล้วเจอตรงไหน
ไม่หมด ก็
ที่ว่าลุง
เป็น
พอเผาไม่หมดก็ พวกคนที่มาเผาคือเขาช่วยกันนะก็จะดูแต่งบนอ้าวเกลี้ยงแล้ว แต่พอจะเก็บกระดูก
ก็จะมาดูข้างล่าง
พวกผมก็ต้องมาดูกันก่อน
อ่า
โอ้ปรากฏว่าเหลือ <laughs> เหลือ
จะเห็นอยู่ข้างล่างเหรอคะหรือว่าไง
ครับอยู่บนตะแกรงข้างล่าง
ตะแกรงนี่เราสามารถดึงออกมาได้ใช่ไหมดึงเข้าดึง
ก็คือดึงเข้าดึงออกเวลาเก็บ
ดึงเข้า
ออกได้
กระดูก
ดึงออกได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
อ๋อก็คือจะเหลือในตะแกรงนี่เลยใช่ไหม
ครับจะเหลือในตะแกรงเนี่ยเพราะรูเตาด้านบนนี่มันจะใหญ่มากมันพังอะซ่อมแล้วก็ไม่ดีหลายหนแล้ว
ที่บอกว่า
นี่ยังเป็นเตาถ่านอยู่นะ
เตาถ่านครับอ่า
ยังใช้ถ่าน
เนี่ยเว
สมัยโบราณ
ลาที่ว่าล่วงมาตรงเนี้ย วันที่ลุงเห็นก็ ต้องรีบจัดการที่บอกว่ารีบจัดการก่อนญาติมาเงี้ยเหรอ
ก็ ครับก็ต้องจัดการก่อนเก็บใส่กระสอบแล้วก็ไปฝัง ไม่ให้เจ้าภาพเขารู้กลัวเขาจะเสียใจเนาะก็ปิดบังมาตลอด
แล้ว5-6 วันพี่คิดดูนะว่าชิ้นส่วนจะเป็นขนาดไหนอะ
อืม ใช่ใช่
เออแล้วคราวนี้มัน ปิดบังไม่ได้แล้วก็ต้องเรียกประชุมผมมาดูแล้วพอผมเพิ่งมารับ กรรมการใหม่ๆดูเอ้าปล่องก็ควัน
อืม
กระจายหมดแตก
คือมันขึ้นบนและปล่องควันแตกกระจายออก
มันแตกหมด ทางล่างก็ชำรุด
ควันออกตรงช่องแตกเลย
ครับครับครับ แล้วนี่อิฐด้านบนก็ร่วงมาเรื่อยๆมัน
อ่าใช่เห็นอิฐเนี่ยเริ่มร่วงแล้ว
เข้าขั้นใช้ไม่ได้แล้วก็เลย
ซ่อม แต่ละครั้งนี่ใช้ ที่เคยที่บอกเคยซ่อมอะครับแต่ละครั้งใช้เงินเยอะไหมฮะ
ครับเคยซ่อมเนี่ย 3,400แค่ตัดเหล็กสองแผ่นมาวางกันไว้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป
อย่างซ่อมไปเสียตังค์ไป3,000เนี่ยได้กี่งาน
ก็ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวก็
เพราะว่าแผ่นเหล็กพอโดนใช้ความร้อนนานๆก็
ไม่แน่ใจ
กร่อนไปอีกอะพี่
เออ
อืม
แล้วเนี่ยจะ โลงจะตะแคงเลยด้านเนี้ย
เพราะว่าปูนมัน
มันต่ำกว่ากัน
อ๋อ
ครับพอถ่านเทินแล้ว
คือพังทุกอย่างอ่ะใช่ไหม
ยูลงเข้าไปลงจะตะแคงเอียงเลย
อ่าใช่ที่จริงมันต้องเสมอแบบนี้
มันไม่เสมอ
อันนั้นนะมันพังหมด
อันบนนี้ไม่ได้โดนอะไรเลยแต่มันก็ร่วง
ใช่
ซ่อมไม่ไหวแล้วเรา เสียตังค์ซ่อมมา เยอะไหมครับทั้งหมดเลยรวมๆแล้วเนี่ยเท่าที่ลุงรู้เนี่ย
โอ้ ก็หลายหมื่นอยู่แล้วครับ
เหมือนซ่อม ซ่อมก็ไม่ได้ใช้
ซ่อมก็ ใช้ได้ก็ไม่ดี
ใช้ไม่นาน
ไม่ดี
คือตอนนี้ก็คือถั่วลูกตัวกลางใช้
ครับครับครับ
นี่ก็คือตั้งแต่เรายังไม่เกิดแล้วอะ
ไปก่อน
ครับ
พี่โหนกรุ่นเนี้ย
อืม
ก็ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปคราว
หมดเงินไปก็เยอะ
เยอะแล้ว
แล้วก็พอทำไปก็ใช้ได้ไม่กี่ครั้งกี่คราวก็พังอีกแล้ว
อ่า อีกครั้ง ครั้งหลังนี้รู้สึกว่าเผาได้ศพเดียว
นะ
ศพเดียวก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่มันก็ยังพอเหลือ
อ่าก็ยัง
ก็
มั่ง
เอาก็คือเรียกว่าทุกรายอ่ะที่มา
เหมือนจะมีเหลือ
ต้
จะต้องเหลือ
องมีอ่ะต้องมีต้องเก็บไปต้องฝังอ่ะแน่นอน
เนี่ย
จะเหลือมากเหลือน้อย
เหลือมากเหลือน้อยก็
ตาเก่งก็เผาที่นี่ค่ะ
แกรู้ไหม
ไม่รู้เลย
แกจะ
ไม่รู้จนทุกวันเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่า
ตอนนั้น
ว่า
เขาก็
ตอนนั้นลุงยังไม่ได้เข้ามารับหน้าที่ตรงนี้
อ่าแล้วอีกอย่างคนที่เผาเขาคงไม่บอกแกหรอก
เออ ก็คงไม่บอกอ่ะ
เหมือนกันก็
เขาไม่บอกหรอก
คือ
ไม่บอก
สงสารเจ้าภาพอ่ะมัน
อืมใช่
จะสลดหดหู่ใจขนาดไหน
นั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาบอกกล่าวกันในวันนี้นะครับ เราจึงขออนุญาตนะครับตั้งกองบุญ10 บาท เพื่อร่วมสร้างเมรุ ให้กับท่านเจ้าอาวาสเนาะท่านพระอาจารย์นะเพื่อ ไม่อยากให้ท่านต้องมา ลุ้นนะว่า ครั้งต่อไปในการเผาศพเนี่ย
ใช่ว่าศพ จะไหม้หรือว่าไม่ไหม้
จะไหม้ไหม นะ
เพราะว่าทุกครั้งก่อนทำบุญ7 วันหรืออะไรพระอาจารย์ท่านจะต้องมาเปิดดูว่าศพเนี่ย ไหม้หมดหรือเปล่า
แล้วก็งบประมาณในการสร้างครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ
ค่อนข้างสูงค่ะ
สูงนะครับ มันก็ถือว่ามันเกินอ่ะมันเกินกระบอกเสียงของเราอ่ะ
ใช่ใช่
ก็อยากให้ช่วยแชร์กันเนาะ
แชร์เรื่องราวออกไป ให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อให้ กองบุญ10 บาทของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะทำบุญก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์บัญชีของทางวัดให้นะครับ ชื่อบัญชีก็จะยาวหน่อยนะครับ ชื่อบัญชีน่าจะเพื่อการบูรณาการเพื่อพัฒนาวัดอัมพวันหรือว่าจริงๆอ่ะชาวบ้านจะรู้จักกันในชื่อของวัดป่ากล้วยนะครับ ช่วยกันนะครับ เราเคยบอกบุญสร้างทั้งโบสถ์สร้างทั้งพระสร้างทั้งท้าวเวสสุวรรณล่าสุดนะครับครั้งนี้มาร่วมกันสร้างบ้านหลังสุดท้าย เพื่อส่งเขาเหล่านั้นให้ครบทุกชิ้นส่วนเนาะ
ใช่
ให้ไปทุกชิ้นอ่ะไม่ต้องมาเหลือเป็นอย่างนี้อีกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเรื่องราวต่างๆที่ เราไปบอกบุญมาก็จะคอยอัปเดตกันเป็นระยะไม่ว่าที่นี่เองนะครับไม่รู้ว่า มันจะสำเร็จผลเมื่อไหร่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่เราจะคอยอัปเดตนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากแชร์เรื่องราวที่นี่ออกไป
แต่เราก็มั่นใจนะว่าคนไทยทุกคนน่ะถ้าได้เห็นคลิปนี้นะ มันรู้สึกสะเทือนใจหดหู่ การทำบุญครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะคะ
นะครับฝาก
เป็นบุญที่แบบ บอกไม่ถูกอะค่ะมันตื้นตันมากเลยค่ะ
นะครับคุณได้เห็นน้ำตาพระอาจารย์แล้วเราก็ ตอนนั้นเราก็
เนาะ
จุกอกเหมือนกัน
ใช่พูดไม่ออก
นะครับเพราะว่า พระอาจารย์ไม่เคยบอกเรื่องราวนี้ให้ใครฟัง
แสดงว่าท่านก็
เก็บอยู่ในอก
ใช่ท่านเก็บไว้ในอกอยู่นานแล้วตัวท่านก็ไม่รู้จะหาเงินทางไหนมา
อ่ะ ใช่วัดก็ ไม่เป็นที่รู้จักอ่ะวัดเล็กๆอยู่ก็ลึกนะครับ
อืม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อีกสักหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปบอกบุญหรือว่าไปอัปเดตเรื่องราวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ